สู้ไม่ได้ คู่แรกเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2556 กางเกงสีแดง ใจสิงห์ ท.พราน 49 นักชกฝีมือดีคนหนึ่งครับกางเกงสีแดงนี่ลูกพระเจ้าตากครับจากจังหวัดตากวันนั้นพบกับสอน ส.เพลินจิตนักสู้จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ121 ปอนด์นี่แหละครับต่างฝ่ายต่างเป็นมวยขวาดีทั้งคู่ใจสิงห์นั้นเป็นมวยฝีมือกระดูกแข็งโป๊กเลยครับดูนะครับดูการคุมเชิงโอ้ยแม่จันเชิงเหลี่ยมมุมนี่บวบเรียกพี่แหละครับใจสิงห์ขณะที่สอนนั้นมาชกมวยเวทีของช่อง 7 HD มวยไทยเจ็ดสีใน 9 ปีที่แล้วครับเป็นครั้งแรกก็ต้องเดินแล้วครับแม่แต่ว่าเดินเข้ามาโดนเกี่ยวพยายามที่จะหาจังหวะเข้าชิงเตะครับสอนแต่ว่าใจสิงห์นั้นดูดิครับการของการนี่แหละครับเตะขวาปักเข้าไปชายโครงแล้วก็ถอยฉากออกมาเป็นมวยที่เรียกว่าฝีมือนะครับ สอนนี่ต้องการที่จะมาลบเหลี่ยมแน่ดูดิครับดูการตั้งการดงอตัวเล็กน้อยหันออกซ้ายออกขวาพยายามที่จะหาจังหวะแต่ก็โดนเตะโดนเตะแล้วก็สวนโอ้ยโดนไป2ดอก1แลก2ครับ <laughs> หนึ่งกลับมาชมกันต่อครับยกที่4ดูว่าจบยกนี้ครับยกที่4ใครจะจบครับจบสั้นจบยาวแต่ว่าจบยกนี้แน่ๆจับตาดูให้ดีครับสอนนั้นแม่เดินครับพยายามที่จะเดินแม่กาดมวยแกขย่มขย่มครับก้มตัวขย่มขย่มแล้วก็เดินออกซ้ายออกขวาใจสิงห์ก็เริ่มต้อนแล้วครับตอนเตะซ้ายเตะซ้ายซ้ายโอ้ซ้ายหน้านี่นะครับเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่าซ้ายหน้านั้นแรงเหลือเกินวางขวาไปทีหนึ่งได้ทั้งซ้ายซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับขณะที่สอนอย่างเก้ๆกังๆอยู่ เตะล่างแล้วก็ขึ้นบนเอาละครับแลกแล้วเสียบไหมขวางขวางขวางแล้วก็อัดเข้าไปทีหนึ่งเอาโอ้ยเอาคืนต่างฝ่ายต่างขวางแล้วครับนี่ดูมุมบนเอามัดนี่แหละโอ้วางซ้ายโอ้แม่กำลังที่จะสวนเสียบเข่าเข้าไปเสียหลักครับหมัดครับโอ้ใจสิงอัดหมัดเข้าไปสอนยังไงโอ้โดนเตะไป2ดอกแม่โอ้โหเล่นในกระสอบทรายเลยครับวางซ้ายหน้าอีกทีหนึ่งเดินดักแล้วครับเดินหาจังหวะเลือกเตะเลือกต่อยเลือกออกอาวุธแล้วครับเห็นเหลี่ยมเห็นมุมแล้วครับรู้ว่าจะสามารถที่จะเล่นตรงไหนได้แม่เป็นเล่นเตะเด็กอีกแล้วครับอย่างนี้วางขวาไป โอ้โห หาจังหวะหาจังหวะเอาอีกแล้วเข้าไปครับ สอนนี่แกหลบแล้วครับเริ่มแหยงๆเหมือนกัน ยิ่งแหยงยิ่งโดนครับอย่างนี้อ้าวอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสารเห็นว่าไม่ค่อยตอบโต้ยุติการชกเลยครับไม่ได้ เนี่ยให้ชูมือนะครับไม่ใช่ไล่ลงนะครับ